จังหวัดภูเก็ต แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สาม อำเภอ สิบเจ็ด ตำบล ได้แก่ อำเภอเมืองภูเก็ต แบ่งเขตการปกครองออกเป็น แปด ตำบล ได้แก่ ตลาดใหญ่ ตลาดเหนือ เกาะแก้ว รัษฎา วิชิต ฉลอง ราไวย์ และกะรน อำเภอกระทู้ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สาม ตำบล ได้แก่ กะทู้ ป่าตอง และกมลา อำเภอถลาง แบ่งเขตการปกครองเป็น หก ตำบล ได้แก่ เทพกระษัตรี ศรีสุนทร เชิงทะเล ป่าคลอก ไม้ขาว และสาคู ท่านผู้ชมอยู่อำเภอไหนกัน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ